เอาไทโซสวัสดีครับ
นึกว่ากูไลมา
ตอนนี้ก็มาถึง อ่าบ้าน อะไรวะ
เมเลตซอย
เออไม่ได้ไม่ได้ซอยดีกว่า เพราะว่าแม่ฟ้าใสไม่ได้ โดน <laughs> โดนแล้ว
เหรอ
เออ
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว
นั่นค่อยบอกแล้วหวยค่อยไม่
ไม่ได้ไอ้ทีนะเล่นแต่ซอยไม่ได้
อ้าวเมเลตซอยอ่าแม่ฟ้าใสไม่ได้
เออ ไม่ได้
ต้องเมเลตซอย
คอมเมนต์ดูคอมเมนต์
ค่อยบอกแล้วไม่
ฮะ
ด่าด่าด่าในคอมเมนต์เลย
เชื่อ
โอ้โห
บอกพี่ขอร้องอย่าใช้ชื่อนี้มัน
แสดงใจ
สลิใจ ก็เลยใช้แม่ฟ้าแม่ฟ้าใสไม่ได้ต้องหาชื่อใหม่แล้ว
อืม
มี เอฟ ซี แนะนำมาว่าใช้ชื่อแม่ฟ้าใสไง
อ่ะมาถึงสิ่งแรกที่เราจะเจอคือ
เออ เออ เจอคือกองฟาง
นี่
จะหาอะไร
นี่ท่านผู้ชม
<laughs>
คุณแม่ได้เตรียม
ฮะ
เออ
น้ำแข็งเอาไว้
ไม่มีอะไรของค่อยน่ะ
เออ
นี่
เออ
เห็นไหมคุณแม่นี่น้ำพี่บ่าว
เออ อืมเดี๋ยวนะ
เขาเตรียมน้ำไว้ให้แล้ว
อืม
น้ำใหม่อย่างดีดูดิฉลากยังอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวกินก่อน
อ่า เปิดได้เปล่าน้ำใหม่นั่นน่ะ
ได้
ต้องใช้มีดหรือเปล่า
นี่ นี่มัน
อ่ะ
ข้างในมีแบบ
ผมช่วยแล้วกันโอ้
โอเค กล่องไม่มีขามันจะ
ย อะไรทำไมกล้องไม่มีขา
นี่
อ้าวขากล้องเจ้าทำไมมันเหลืออยู่
น่าสงสารนะ
มา
แค่นี้
เจ้าเนาะ
รถรถยมการแล้ว
โอ้ทุกท่านดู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 
อืม
กล้องขากล้องจะพังบ่
อืมฟังแล้ว
ขากล้องพังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตังค์แต่ออกค่อยซื้อ
ตังออกค่อยซื้อ
สั่งเอา
เราตั้งเงินออกเหรอ
อืม
น่าสงสาร ขากล้องพังเหลือเท่านี้
มันก็คุ้มแล้วมันหลายปีแล้ว
แล้วเจ้าจะตั้งกล้องยังไงนี่เสียบเอา
หาไม้ เสียบเอาแบบเอา ตั้งนาน <laughs> ไปถึงร้านไป เออ
เสียบขากล้องเอา
เออฮะ มา เอาเหรอเออเอามาใช้พวกนี้นะ
นี่ท่านผู้ชมขากล้องพี่บ่าว เหลืออยู่เท่าเท่านี้
นี่แหละ
มันนานนานแล้วยังใช้มานี่
เมื่อวานเนี่ยฮักเมื่อวานเนี่ยโอ้ใช้มา
อ้าวเจ้าให้มาตั้งแต่ตอนไหนล่ะ
เออตั้งแต่ทำชุบใหม่เลย
เออ
ตั้งแต่คอยทำบ้านแน่นอน
ตั้งแต่เรามาบ้านเนาะ
เออ นั่นแหละ
เนาะพี่บ่าว
รู้สึกว่าค่อยให้เจ้าตอนที่ติดตั้ง
ที่ค่อยทำบ้าน
ทำบ้านเสร็จเออทำเออ
ทำทำประตู
เริ่มทำบ้านแล้วอ่ะ
เออทำประตูทำประตู
ทำประตู ทำประตู
อืม
ที่ให้เจ้ามาทำประตู
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไหน ไหนไม่เล็ดไม่เล็ดไม่เล็ดอะ ไม่อยู่บ่ ไม่เล็ดไปหาน้องใหม่บ่
วันนี้คุณพ่อหยุดบ่
หยุดครับวันนี้
อ๋ออยู่ช่วยนี่บ่
อืมก็สวย
อืม
หรือไง
เลยเนาะเจ้าของเพื่อนเนาะ
อ๋อจะอยู่ช่วยยกเสา
เออ
ครับช่วยช่วยยกเสาครับ
โอ
มันเป็นของเล่นนี่หนักครับเลย
้
หนักได้เหยเสาเลย
วันนี้ทีมงานผม
มันเป็นขนมด้วย
เขาหยุดเกี่ยวข้าวเลยไม่ได้ไปทำงาน
อ๋อทีมทีมงานนุ่นหยุดเกี่ยวข้าวด้วย
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ก็เลยถือโอกาสนี้ช่วยยกเสาเลย
เออดีมากเลย
โอ้ดีมากเลย เพิ่นผูกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วบอก
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ดีเลย
อืม โอ้เจอ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ไอ้เล็บไปใส่
เกี่ยวข้าว
ฮะ
อืม สบายสบาย
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบอก
ครับจ้างเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยว นาตุ้ม
อืมดีแล้วล่ะ รับจ้างเกี่ยวข้าวก็ดีแล้วไม่ไม่อยู่เฉยเนาะ
ไม่ใช่เพิ่นเตรียมเรียนเตรียมยังไว้แล้วบ่
อืม
เรียนเสร็จแล้ว
อืม
เพิ่นหยอด
ยอดใส่หลุมเรียบร้อยแล้ว
โล
เพิ่นทำเรียบร้อยแล้ว
ทำเรียบร้อยแล้วทำเมื่อเช้าเนี่ย
ความพยก
เออเพิ่นทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราเราเราเรื่องงามยามดีเราคือที่มันครบเรา
อีก เออ
ถ้าครบกันเนี่ยคือดีดีดีตอนนั้น
อืม
เพราะว่ายกเสาไง
อืมเสาร์วันนี้ดีทั้งวันแหละเนาะ
เวลาไม่เกี่ยวแต่แต่วันนี้ต้องยกยกเสาเอกกันได้วันนี้เสาเอก
โอ้ยกทั้งหมดดีกว่า
เออ
โอบเลยดีกว่า
คืออย่างไม่ได้คือได้เสาเอกไงที่สำคัญนะ
โอ้ย ยกยกหมดแหละโอบเลยวันนี้
เพราะว่าเรื่องงามยามดีนี้ตามเรื่องตาม
และที่สำคัญเรามีคนช่วยแล้ว
อืม
คุณพ่อละอยู่ช่วยงานเราวันนี้
เตรียมเตรียมสายพานไหมสายพานนะ
นี่ไงข้างหลังเจ้าน่ะเห็นไหม
เดี๋ยว อืม
นี่ล้อรถนะ
รอรถ
โอ้
สองล้อเลยนะ
อืมดี
เหนียวไหมล่ะ
เดี๋ยว
เออ
อืม
อุปกรณ์พร้อมเหลือแต่คน
อืม
โอ้แต่ว่าเสานี่มันใหญ่กว่าเดิมเนาะเรา
ใหญ่เลย
น่าจะ
บ้าน บ้านนี่นั่งเท่าไหร่หรอสิบบ่
แย่บ้านยานางเล็กกว่านี้
เดี๋ยว
อ่า
ไม่รู้จะสั่ง
งงว่ะ
บ้านยายนางนะ
อืม แล้วเรายกเสานี่รอทีมงานครบก่อนเนาะ
ร้อนไม่ไหวแล้ว
ถ้า
ร้อน
อุยถ้ากัปตันมาบ่ายอะ
กัปตันอยู่บ้านบ่
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวโทรถามก่อนว่ากัปตันใกล้ถึงหรือยังอะไรยังไง
เออโทรถ้า
แม้ถ้าถ้าว่ายังอยู่บ้านเราจะได้ยกก่อนอ่ะนะ
เออนี่แหละ ไม่ถ้า
นะ
เออโทรโทรโทรทัน
เออโทรถามดีกว่า
ถ้าโทรได้นานก็เราก็ยกเลย
อืม
เราไปยังเรา
ถ้าใกล้ถึงแล้วเราก็รอ
อืม
อ่าถ้าบอกใกล้ถึงแล้วรอ ถ้ามัน แบบเขายังอยู่นครพนม
เอาเดี๋ยวไปดู ดูหน้ากัน
ไปไปดู
เราปลูกเสาปลูกอะไรเสร็จแล้ว เอฟ ซี เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม
ไปดู ท่านผู้ชม
หลุมเหลิมหยอดเหรียญเรียบร้อย
คุณพ่อยกคนเดียวก็ไหวแล้วมั้งนี่
ได้ อืม
สูงไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวเนาะ
ตัวใหญ่ เสา เสาหน้าสิบห้า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเช้า
โอ้เพิ่นเอาเหรียญเอาอะไรใส่แล้วเรียบร้อย
อืม ดินก็ดินดิน
ฮะ
ดินออกนี่ได้บ่
เอาดินออกหน่อยเนาะ
เออ
เพราะมัน
เอากดช่วยเพราะ
หาอะไรมาเอาเอาดินออก
เอาเกียร์ดินนี่ เอาดินออกก่อนหน่อย
มันจะมันจะไม่ตกเลยเนาะ
อืม โยกอันเดียว
เออหาหาได้มาเอาดินออกหน่อยมันดินมันถล่มลงไปแล้ว
อืม เพราะว่าเดี๋ยว
นี่พี่บ่าวเขาก็ผูกไอ้นี่มาแล้วนี่
เดี๋ยว
เขาทำอย่างนี้
เหนื่อยสิ
บางบางบ้านเขาก็จะมีไฟมีอะไรเนาะ
ทำ อืม
นี่อันนี้อันนี้เพิ่นก็ทำตามที่เพิ่นมีแล้วล่ะเนาะ
เออ
โอเคเท่านี้ก็ค้ำคูณแล้วล่ะใบคูณละ ผูกทุกเสาเลย
อืมพร้อมแล้วพร้อมยกพร้อมตั้งนะ เอฟ ซี
พร้อม
รอทีมงานรอรอรอแรงนะรอแรง
อ๋อและที่สำคัญพี่บ่าว
นะ
เห็นหรือยัง
ไหน
นอน
เต้นเหรออู้
ผู้ใหญ่ใจดี
เหรอ
ท่านส่งมาให้
โอ้ดีโอ้ย
คุณอะไรนะ
คุณจ๋า
คุณจ๋า
คุณจ๋าโอ้ขอบคุณมากนะครับผม
เดี๋ยวเราเอายกไปตั้งตรงไหนดี
นี่ก็นี่แหละนี่
ตรงโน้นเนาะ ตรงโน้นเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยกไปตั้งนะ
อืมไว้ว่าคนเดียว
ไว้
เดี๋ยว
มันเบาๆเองผมเคยขายของตลาดนัดมาก่อน
เดี๋ยวให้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 คุณพ่อเคลียร์ดินออกนะครับผมให้
มาถือกล้องให้หน่อย
เวลาตั้งตั้งเสาได้
ทำให้เป็นเจ้าแล้ว
เรียบๆนะครับผม
เฮ้ยมันไม่ได้
อืมนะครับ
เอาก็ไปขายของ
อันนี้พอหยุดงาน
ครับ
ช่วยยกเสานะ เอฟ ซี นะ
ใช่หรอกตาในค่อยก็มี
ซื้อเสาใหญ่ๆกว่าบ้านยายนาง
งาน
มาตามตามมา
ไม่ใช่เรื่องหรอก
เดี๋ยว อืมเคลียร์เคลียร์เคลียร์ทุกหลุมครับผม ให้เจ้าของบ้านทำก่อน เราก็รอทีมงานก่อน นะครับ โอเคครับรอทีมงานมาก็พร้อมที่ยกเสา เอฟ ซี นะ อ่าตอนนี้ อ่าเรื่อง พิธีกรรมพิธีการเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะไม่ว่าปลูกเสา อ่าแล้วเหรียญที่อยู่ในหลุมหยอดหลุมนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะ โอ้ไอ้นายเก่งกันเลย โอ้ขอบคุณมากนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ กลัวทีมงานแดดนะก็เลยสั่งร่มมาเลย โอเคนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ